ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงในส่วนของแพ็คนักเตะใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาวันจันทร์ทุกคนหรือว่าแพ็คของ Club Selection วันจันทร์นี้นะครับรวมไปถึงนักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของการแลกฟรีด้วย eFootball Point ทุกคนก็จะมีใครกันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่ในส่วนของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็วันนี้นะทุกคนมีเพิ่มเข้ามาทั้งหมดสองแพ็คนักเตะเลยด้วยกันนะครับแพ็คแรกเป็นแพ็คตำนาน Epic ครับทุกคนมีมาทั้งหมดสามคนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยแพทริกเวียร่าทุกคนเดนิสเบิร์แคมและก็โทมัสโรซิกกี้นะครับต่อมาแพ็คที่สองเป็นในส่วนของ Player of the Week ทุกคนนำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะครับคิงลี่โคมองและก็จองมาริโอลงในส่วนของภาพหน้าปกอะไรประมาณนี้นะครับ และก็ในส่วนของวันจันทร์นะทุกคนเป็นแพ็คที่หลายคนรอคอยก็คือแพ็คของ Club Selection ของสิงห์บลูเชลซีทุกคนมีมาทั้งหมดแปดคนตามนี้เลยนะครับก็คร่าวๆนะทุกคนนำทัพโดยคลายฮาเวตนะครับ คาริดูโคลิเบอรี่ทุกคนเดนิสเซคาเรียนะครับต่อมาเป็นในส่วนของ ราฮิมสเตอร์ลิงครับทุกคน และคนที่ห้าเป็น เทียโกซิวาทุกคนแล้วก็ ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยังนะครับ และต่อด้วยในส่วนของมาร์คคูคูเรยาปิดท้ายด้วยเกป้าอาริสบาลากานะครับอันนี้คือแปดนักเตะของสิงห์บลูเชลซีที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันจันทร์ทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการลงรายละเอียดให้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับ Club Selection ของสิงห์บลูเชลซีนะทุกคน และปิดท้ายด้วยส่วนของ นักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของการแลกฟรีด้วย eFootball Point นะทุกคนก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ eFootball Point ทุกคนก็ก่อนอื่นเลยนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่า คนที่ดูอยู่นะครับมี eFootball Point เท่าไหร่กันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับส่วนตัวผมก็มีแค่ สองหมื่นสองพันหกร้อย eFootball Point เท่านั้นนะครับก็ทุกคนมีเท่าไหร่กันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็สำหรับนักเตะที่มีมาให้แลกอยู่ตอนนี้ก็มีมาทั้งหมดประมาณนี้คนมีฟิลิปโปอินซากิทุกคนมาตินเดมิเชลิสนะครับโอนาน่าซีเยกกันทุกคนอินจากกี้วิลเลียมทุกคนโจคอลเลอร์นะครับผมแล้วก็โอลิเวอร์คานนะครับต่อมาเป็นในส่วนของเรนานโรดี้ทุกคนเกรนะครับคลายเวิร์ดกันทุกคนแล้วก็ พอสโคและจิวานี่เอลแบร์และปิดท้ายด้วยอินาโมโตะนะครับอันนี้คือเหล่านักเตะที่มีมาให้แลกอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของวันจันทร์นี้ทุกคนจะมีการเพิ่มนักเตะเข้ามาอีกสามคนด้วยกันก็คือ นี่เลยนะครับเป็นเอเดนฮาซาจากเรอัลมาดริดตำแหน่งของปีกซ้ายทุกคนแล้วก็กวาดาโด วินแบ็กฝั่งขวาของยูเวนตุสนะครับและปิดท้ายด้วยเซนเตอร์แบ็กอย่างชาโลบาของสิงห์บลูเชลซีนะครับอันนี้ก็คือสามนักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของการแลกฟรีด้วย eFootball Point ทุกคนก็อยากแลกใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่วนตัวผมก็น่าจะแลกในส่วนของเอเดนฮาซากับ ชาโลบาแน่นอนทุกคนเพราะว่าจะได้เข้าคู่กับการเปิดแพ็คของสิงห์บลูเชลซีอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแพ็คของสิงห์บลูเชลซีก็อยากเปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาทำการอัปเดตให้สั้นๆเลยกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะวันจันทร์และก็นักเตะที่จะมีการถูกเพิ่มเข้ามาส่วนของการแลกฟรีด้วย eFootball Point นะครับผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ